สวัสดีครับนักศึกษาเดี๋ยววันนี้เรามาทำโปรเจกต์ต่อกันนะครับ ต่อจากโปรเจกต์ที่เรา Drag and Drop นะครับpuzzle game ที่เป็น จิงโจ้สิงโตเราเมื่อคราวที่แล้วนะครับสคริปต์เดียวกันเลยนะครับ เราไม่ต้องแก้สคริปต์อะไรทั้งนั้น เราจะมาทำเกมประเภททายคำศัพท์กันนะครับ โดยการแค่เปลี่ยนแค่ sprite เฉยๆ อาจารย์ลองกด play อันนี้ให้ดูนะครับ อาจารย์ลองทำตัวอย่างมา เดี๋ยวอาจารย์จะทำวิดีโอสอนทำนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ sprite อย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ดูใน hierarchy อ่ะ game object ยังมีโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนตัวหนังสือจากลูกกลายเป็นตัวหนังสือเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นเกมใบ้คำศัพท์นะครับสำหรับเด็กนะฮะเด็กประถมนะครับ เด็กอนุบาลนะครับเฉลยคือคำว่า horse h o r s e horse เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราลากตัวที่มันไม่ใช่ มันก็จะเด้งกลับมา เหมือนเกมสติ๊กเกอร์นะ เกมจิงโจ้สิงโตนะครับเด้งกลับมาเห็นไหมครับไม่ถูก ถูกไหมครับ เด้งกลับมา แต่ถ้าเราลากไปถูกตำแหน่งนะครับ H O ปึ๊บก็จะ snap S ก็จะ snap ตึ้งตัวหนังสือชมเชย หรือดาวก็จะขึ้นมาตบเสียงตบมือ หรือเสียงอะไรก็ตามขึ้นมาถ้าถูกต้องแล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เราจะมาทำเกมแบบนี้กันนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำเกมแบบนี้ เราใช้โปรเจกต์เดิมนั่นแหละสคริปต์เดิมไม่ต้องเขียนใหม่แค่เปลี่ยน game object นะครับ ก็ให้เรามาที่ scene ของเราเนี่ยครับ scene ที่มีอยู่ scene เนี้ยจิงโจ้สิงโตยีราฟ scene นี้นะครับ เราทำได้แล้วนะ แล้วก็ถ้าใครยังทำไม่เสร็จก็ทำ scene นี้ให้เสร็จก่อนนะ ไปดูสคริปต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ให้เหมือนนะครับ ว่าสคริปต์เนี่ยมันซีเรียสเรื่องตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วตัวสะกดเอาให้เหมือนที่อาจารย์ทำนะครับ ถ้าดูวิดีโอแล้วไม่ชัดมีอาจารย์ใน zip ไฟล์อ่ะอาจารย์ส่งไฟล์ที่เป็นสคริปต์ .cs ให้ moving script นะครับเอาตัวนั้น copy วางเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหาอะไรครับเราก็ copy เราก็ duplicate scene เนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่ง scene นะครับใช้ไปที่ edit นะครับ แล้วก็ duplicate control D นะปึ้ง มันก็จะ copy scene เนี้ยมาให้อีกหนึ่ง scene นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันสักหน่อยนะครับ เป็น horse horse o u s e horse นะครับ simple sample horse sample scene อาจารย์ชื่อ horse sample แล้วกด enter ทีหนึ่งนะครับแล้วก็แบบไม่คลิก scene horse sample ขึ้นมา horse sample นะครับ ชื่อเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ข้างในอ่ะ element อ่ะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูตรงนี้นะครับว่าเราทำงานอยู่ใน โปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็ไฟล์ scene เราชื่อ horse sample หรือเปล่านะครับ horse sample ถ้าชื่อนี้ก็โอเคเลยนะครับ นี้เราก็มาเปิด ตัว drag and drop place นะครับ เอาตัวทั้งหมดเนี่ยทิ้งไปก่อน ในกระเป๋าในใต้คำว่า drag item นะครับ ไอจิงโจ้โจ1 L I L L I 1 giraffe 1เนี่ยนะครับ delete ทิ้งไปก่อนให้เหลือแต่กระเป๋านะ แล้วก็ใน drop place ก็เหมือนกัน delete ทิ้งไปก่อนปึ๊บ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็เหลือโครงสร้างประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรเลย ตัวหนังสือตัวภาพไม่มีอะไร เราก็ import asset เข้ามานะครับ import asset เข้ามาเนี่ยอาจารย์ import มาแล้วชื่อกระเป๋า alphabet นะครับ วิธีการ import ก็คือคลิกที่พื้นที่เปล่าๆใน asset คลิกขวาถึงที่เรา import จิงโจ้สิงโตนะครับ import asset นะครับ import asset นะครับ เลือกมาสักประมาณสักตัวละ8ตัวแล้วกัน8ตัวก็มีคำว่า horse ด้วยนะ h O R S E นะครับ กด shift ค้างไว้นะครับคลิกค้างไว้ เอ้ย กด control ค้างไว้โทษที กด control ค้างไว้นะครับ R O R เอาคำว่า horse ก่อนอ๋อ copy S O นะครับ อาจารย์โยนไฟล์นี้ไว้ใน zip นะครับ F B C H อยู่ไหน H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  ครับ ก็ import เข้ามา import โต้งเข้ามาตึ้งหรือว่าวิธี import อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธี import อีกวิธีหนึ่งมาที่นี่นะครับ ย่อตารางย่อ Windows Unity เข้าไปนะครับ ย่อมาแล้วหลบหน่อย หลบหน่อยครับ หลบหน่อยนี่ครับ แล้วมาที่กระเป๋าที่เราแตก zip ไฟล์มาครับ กระเป๋าที่ชื่อว่า alphabet นะครับ alphabet อยู่ไหนวะ alphabet โปรแกรมประยุกต์เนาะปากกา source นี่กระเป๋านี้นะครับ ที่อาจารย์ zip ไว้ให้ alphabet ใน alphabet ก็จะมี A ถึง Z เลยถูกไหมนะครับเราก็กลับมาที่กระเป๋า alphabet แล้วลากทั้งกระเป๋าเนี่ย ลากทั้งกระเป๋าเอามาใส่ไว้ใน asset เห็นไหมฮะ ลากจนมาเป็นเครื่องหมาย cursor บวกเห็นไหม แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ปล่อย อาจารย์ลากมาแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อย มันก็จะ import ทั้ง A ถึง Z มาให้เราเลยทั้งโฟลเดอร์ครับ import A ถึง Z มาให้เราทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ก็จะมาหมดเลยนะครับ แต่ก็รอแป๊บหนึ่งเห็นไหมมันมาแล้ว alphabet หนึ่งเสร็จแล้วทั้งโฟลเดอร์เลยนี่เราก็เลือกใช้ได้ปกติแหละอันนี้ก็กลับมา Unity เต็มจอเหมือนเดิม เห็นไหมฮะทั้งกระเป๋า alphabet เดี๋ยวไปคลิกมาในกระเป๋ามีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องมาวางก็คือเอาตัวเฉลยเรามาก่อน วาง H โอเค วางแล้วมันก็ยังอยู่ มันก็จะอยู่ใน layer ที่มันเป็น layer ด้านล่าง background ใช่ไหม layer default ใช่ไหม asset วางอยู่ข้างนอกก่อนไม่เป็นไรนะครับ เราก็เปลี่ยน layer มันนะครับ ตรงนี้ฮะ sorting layer เห็นไหมครับ คลิกที่ตัว asset ก่อนนะครับ ให้มัน active เอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดู addition setting default ให้เปลี่ยนเป็น dark บนสุด มันก็จะขึ้นมาสลับ layer บนละ โอเค H O นะครับ R R อยู่ไหน Where are you R นะครับ S มันอยู่ข้างล่างก็ช่างมันเอาวางไปก่อน S นะครับ แล้วก็ E horse แปลว่าม้านะครับ แล้วก็ตัวใบตัวลวงอีกสัก3ตัว ตัวลวงอีกสัก3ตัว โอเคครับทีนี้บางตัวมันก็อยู่ sort layer บน บางตัวก็อยู่ sort layer ล่าง ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรามาที่ hierarchy กด shift ค้างไว้เลือกทั้งหมดนะครับ asset ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ sort layer เห็นไหมมันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วก็เลือกเปลี่ยนมันเป็น dark ทีเดียว มันก็เด้งขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะครับ เด้งขึ้นมาทั้งหมดแล้ว อันนี้ตัวมันเล็กเกินไปนะครับ ตัวมันเล็กเกินไปหน้าจอเรา full high def แนวนอนหน้าใหญ่หน่อย แล้วก็ขยายมันก็ได้ครับ สเกลตรงนี้เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เลือกทั้งหมด ตอนนี้มันสเกล1ต่อ1ใช่ไหม x y z 1 แล้วก็สัก 1.5 x 1.5 กรอกเลย y 1.5 เห็นไหมครับ z ก็ไว้ที่ 1 เพราะเราไม่ได้ใช้แกน z เราเป็นแกน 2 มิติ มันก็จะใหญ่ขึ้นแล้ว อันนี้ตั้งชื่อหน่อยเพื่อความจำไม่งงนะครับ ตั้งชื่อหน่อย คลิกที่ asset นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ ตรงนี้อ่านชื่อ h นะครับ ปาดก่อนนะครับ ปาด ปาด แล้วก็ delete h ตัวพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็ได้เนอะนะครับ h ในตัวอะไร O เพราะเราไม่รู้ว่า asset 17 นี่คืออะไร แล้วก็ตั้งชื่อมัน O enter นะครับ นี่คืออะไร R ครับ R enter นะครับ นี่คืออะไร S นะครับ ก็พิมพ์ S enter นะครับ นี่คืออะไร E E enter นะครับ นี่คืออะไร J J enter นะครับ นี่คืออะไร K K enter นะครับ แล้วนี่คืออะไร Y นะครับ Y enter นะครับ โอเคนะครับ มา อันนี้เราก็มาจัดวางก่อน H นะครับ O เอาให้ถูกต้องก่อนนะ R S E horse อยู่นี้ จัดวางให้มันสวยงามก่อนนะ ได้ spacing โอเค S O R S E คร่าวๆก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ J วางล่างในตัวใบนะ เราต้องทำ blank ข้างบนเอาไว้นะ เพื่อให้ผู้เรียนให้เด็กๆเนี่ยลากนะครับ มันเข้าไปเจอกัน โอเค ได้แล้ว คราวนี้เราก็เอาตัวที่เราจะเป็นตัวทายเอาลงมา เราจะให้เด็กเลือกนะ ว่าจะใส่ตัวอะไรตรงนี้ S โอเคนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็ต้องมีกรอบใช่ไหมเราก็มาดูตัวในกระเป๋า alphabet เรานะครับ มันก็จะมีอาจารย์ทำไว้ให้คือ place เห็นไหมฮะ sprite ที่เป็น place ลากใส่เข้าไปก่อน ลากใส่ไป hierarchy ก่อนนะครับ ลากใส่ไปใน hierarchy แล้วก็ดู sorting layer เขานะครับ ให้มันเป็นตัว drop ปุ๊บ แล้วก็วางตรงนี้ ขยายหน่อย 1.5 1.5 นะครับ 1.5 1.5 ไม่ใหญ่ไปเนาะ เอา 1.2 แล้วนะ 1.2 1.2 โอเคกำลังดีนะครับ อันที่1นะครับ เสร็จแล้วอันที่2ก็เหมือนกันครับ Ctrl D นะครับ Ctrl D Duplicate คลิกขวาก็ได้ครับ คลิกที่ Paste คลิกขวา Duplicate แล้วกด Shift ค้างไว้แล้วก็ลากมา มันจะ snap มาด้านข้างนะครับเห็นไหมสองอันสองอันนะครับ ตั้งชื่อหน่อยเดี๋ยวจะงงนะครับ เพจที่1มันก็ต้องเป็นเพจของคำว่าที่อยู่ที่ถูกต้องของคำว่าอะไรล่ะพิมพ์นะครับ place place underscore sor ก็เป็น r place ของตัวอักษรตัว r นะครับ enter นะครับ place อันที่2นะครับ ก็จะเป็นนะครับ place place underscore ors เนอะ s ก็เป็น place ของคำว่า S เห็นไหมครับ แล้วก็มีตำแหน่งในการวาง 2 ตัวไอตัว H O E เราไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะครับ เพราะมันไม่ถูกลากไม่ถูกวางอยู่แล้วนะครับ เราเอา R กับ S เนี่ยครับกดค้างไว้เลือก 2 ตัว เอามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ drop place คือตำแหน่งเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ drop place ปุ๊บให้มันเป็นชายเอาไปทับนะให้มันเป็นชายอยู่ใต้ game object ของ drop place ถูกไหมครับ drag item อะไรล่ะที่มันสามารถลากได้ก็คือ S R Y K J ถูกไหมเราก็เลือกเลย S กด Ctrl ค้างไว้ R Y K J ถูกไหม S R Y K J ลากได้แล้วก็ใส่เข้าไปใน drag item ปุ๊บที่เหลือเป็นตัวใบไม่ต้องลากนะครับเสร็จแล้วการวาง compose เหลือการใส่สคริปต์นะครับที่หนึ่งเหลือการใส่สคริปต์นะครับเราก็เอาสคริปต์เดิมนะครับสคริปต์เดิมครับสคริปต์ moving script เนี่ยฮะตัวนี้นะครับ ลากใส่เข้าไปในตัว S ตึงครับลองคลิกตัว S ดูนะครับว่ามันมีสคริปต์มาโผล่ไหมครับเห็นไหมฮะมี moving script มาแล้วไอ้ตรง current form ยังไม่ต้องนะครับไปที่หลังนะครับอ่ะ R คลิกที่ R เอา moving script ใส่โอเคคลิกที่ Y นะครับเอา moving script ใส่โอเคคลิกที่ K เอา moving script ใส่คลิกที่ J เอา moving script ใส่ใส่ไหมโดนไหมอ่าโดนไม่โดนอ่ะอีกทีหนึ่งอ่าโดนแล้วนะครับแสดงว่าทั้ง S เห็นไหมดูนะครับดูใน inspector S มี moving script R มี moving script Y มี moving script K มี moving script และก็ J มี moving script แต่ว่ากด play แล้วมันยังลากไม่ได้เพราะมันขาดอะไร มันขาด 2D box collider ถูกไหมครับ แต่ละตัวมันต้องมีตัว 2D box collider ด้วยตัวชนนะครับ เราก็คลิกที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อน S นะครับ add component ข้างล่างนะครับ เลือกคำว่า 2D box collider หรือว่าถ้าใครใครคลิก component แล้วมันไม่รู้มันไม่ขึ้นมา box collider ก็พิมพ์คำว่า box นะฮะพิมพ์ว่า box มันก็จะมีให้เลือกแล้ว อะไรที่มีคำว่า box มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็เป็นเลือกคำว่า box collider 2D ใส่เข้าไปให้เขา R ก็เหมือนกันนะครับ add component box collider 2D นะครับ Y ก็เหมือนกันนะครับ add component box collider 2D นะครับ K ก็เหมือนกันนะครับ add component นะครับ box collider 2D J ก็เหมือนกันนะครับ add component box collider 2D คราวนี้เซฟทีหนึ่งโอเคครับอ่ะลองกด play ดูที่ว่ามันลากได้ไหม เราลืมอะไรหรือเปล่านะครับกด play ดูนะครับ ลองลากดูสิครับลาก S ได้แล้ว ลาก R ได้แล้ว ลาก Y ได้แล้ว ลาก K ได้แล้ว ลาก J ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้กำหนดมันว่าให้มัน snap ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วถ้าไม่ถูกมันไม่ถูกต้องให้เด้งกลับมาที่เดิม แต่ว่ามันลากได้แล้ว โอเคเนาะนะครับนะครับสคริปต์เดิมไม่ต้องพิมพ์ใหม่อ่ะ stop อันนี้เรามากำหนดตำแหน่งกันนะครับกำหนดตำแหน่งกันนะครับ ตรงนี้ของตัว S เอาตัว S นะ S O R เอา R ก่อนเลย S O R ตัวนี้ต้องเป็น R ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ให้เราคลิกที่ตัว R ด้านล่าง แล้วก็มาดูใน inspector ช่องที่เป็น movie script ช่องที่เป็น movie script นะครับไอตรง collect from เห็นไหมฮะ non game object มันยังไม่ถูก assign เลยว่าตำแหน่งไหนอ่ะที่ R มันอยู่แล้วถูก ถูกไหม เราก็เอานี่ไงเนี่ยที่เราทำ drop place underscore r ไว้ใน drop place ตรงเนี้ยเห็นไหม drop place underscore r เนี่ยลาก drop place ลาก drop place underscore r เนี่ยเอามาใส่ใน current form ตอนนี้ปล่อยถูกต้องแล้วนะครับ ต่อมา S O R S ใช่ไหมครับ เราก็เลือก S นะครับ current form current ตำแหน่งที่ถูกต้องของ S คือตรงนี้ เราก็เลือก paste S เนี่ยครับ มาใส่ในข้ามมาคลิกเมาส์ซ้ายลากมาใส่ใน current form ถูกไหมโอเคนะ อ่ะแล้วกด save แล้วลองกด play ดูวันนี้ผมมาเรียก ยังเล่นการ์ตูน เห็นการ์ตูนนะสิทำเกมให้เล่นนะครับเนี่ยลองกด play ดูนะครับ อ่ะลองลาก S เข้าไป S เข้าไป S O R S snap ตรงนี้เห็นไหม R snap ตรงนี้เห็นไหม แต่ตัวอื่นเนี่ยลากไปมันไม่ถูกต้องตำแหน่ง แต่ว่ามันยังไม่เด้งกลับมาที่เดิม เพราะว่ามันยังไม่ถูก current form ให้กลับมาที่ตำแหน่งนั้น ถูกไหมครับ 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 R S ปึ๊บ snap เห็นไหมครับ โอเคเอาก่อน โอเคเอาก่อน R S ปึ๊บ snap S O R S E horse โอเค นี้เราก็มาทำตำแหน่ง K Y J กันถ้าว่ามันไม่มีมันอยู่ข้างบนไม่ได้ ถ้าอยู่ลากไปอยู่ข้างบนเนี่ยมันต้องถูกเด้งกลับมาที่เดิมมันนะครับก็ขึ้นคำพูดเลยเราก็ต้องทำที่อยู่ให้ KYJ นะครับที่อยู่ให้ KYJ นะครับ แต่ว่าไม่ต้องอยู่ใน drop place นะครับ เราต้องทำที่อยู่ให้ KYJ กัน โดยการนะครับ place คลิกอันใดอันหนึงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น place R หรือ place S นะครับ แล้วก็ duplicate แล้วก็ลากออกมาจาก drop place ให้มันอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ drop อะไรล่ะ y ถูกไหมครับลากมาก่อน drop y เอา y อยู่ตรงนี้ตำแหน่งเขานะครับ drop y อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ duplicate อันนึงอ่ะ drop อะไร drop k ถูกไหมครับอ่ะแล้วก็เลือกแล้วก็ลากไปโอเคอยู่ตรงนี้นะครับ คุณอยู่ตรงนี้อย่าเกะกะนะครับ คุณอยู่ตรงนี้โอเคอีกอันนึงแล้วก็คลิกขวา duplicate drop อะไร j นะครับ j นะครับอ่ะก็ลากไป เดี๋ยวเราทำให้มัน opacity ไปคนก็ไม่เห็นแล้ว แต่ว่าสิ่งของมันยังมีอยู่นะครับ อันนี้เราก็มาดูกันนะครับ เราก็มาดูกันว่าตัว y คลิกที่ตัว y ด้านบนนะ ใน dark item นะ คลิกที่ตัว y ในสคริปต์ของ y นะครับสคริปต์ของ y นะครับ ใน movie script ของ y current form ที่มันควรจะอยู่ในตำแหน่งที่มันควรอยู่คือตำแหน่ง place y เราก็ลากมาใส่ ลาก place y มาใส่ปล่อย ถูกไหมครับ k ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งที่เขาควรอยู่คือ place k เอาตอนลากคลิกเมาส์ซ้ายลากแล้วก็เอามาปล่อย J ก็เช่นเดียวกันนะครับ คลิก paste J ลากแล้วก็เอามาปล่อย ถูกไหมครับอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้เราก็มาดู กันว่าการให้คะแนนเป็นยังไง นี่เรายังไม่ให้คะแนนนะ เราลองกด play ดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ก่อนจะกด play เราต้องทำไอ้ตัวเนี้ยที่เป็น place y place k place j ให้มันจางหายไป โดยการลด opacity เขานะครับ โดยการคลิกที่ place y k j กด shift ค้างไว้นะครับเลือกทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ แล้วมาที่ color นะตอนนี้มันเป็นสีดำอยู่ใช่ไหม มันเป็นสีดำเดี๋ยวคนรู้อ่ะก็ต้องสีดำอยู่นี้แล้วไอ้สองตัวไม่มีสีดำเฮ้ยมันต้องเป็นสองตัวนี้แน่เลยที่ถูกก็ไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องทำให้ไอ้ตัว place y k j เนี่ยมันหายไปด้วย คลิกที่ color กดคลิกคลิกหนึ่งที มันก็จะมี inspector ของเนี่ยฮะ color wheel โผล่มานะครับ มี RGB นะหมวดแสง แล้วมีอันล่างคือ alpha เห็นไหมครับ อันล่างคือ alpha ดูดูนะ ดูนะ เราเลือกอันล่างนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะหายไปจนศูนย์เลยเห็นไหม เห็นไหมเลือกอันล่าง alpha channel เนี่ยฮะ เลือกไปจนศูนย์เลยนะครับ แล้วก็กดปิดไป ตัวมันยังมีอยู่ แต่ว่ามันล่องหนนะฮะมันล่องหนนะครับ ก็กด save สักทีหนึ่งแล้วลองกด play ดูนะครับว่ามันเด้งกลับมาไหม กด play ดูนะครับ Y เห็นปะเด้งกลับมาแล้ว ไปวางตำแหน่งนี้ไม่ได้แล้ว เด้งกลับมาแล้ว ปุ๊บเห็นไหมครับ เด้งกลับมาแล้ว แต่ R ถูกต้องนะครับ R ต้องอยู่ตำแหน่งหน้าปึ๊บ snap S ตรงนี้ snap ปึ้ง โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าขาดอยู่อันเดียวก็คือ เมื่อวางถูกตำแหน่งแล้วต้องมีคำชมเชยขึ้นมา หรือมีเสียงตบมือหรือมีอะไรแล้วใส่ที่หลังได้ แต่ตอนนี้เราใส่เป็นหนังสือก็ไปก่อนว่าน้องๆเก่งมากครับไปก่อนนะครับ ลองใส่ win กันนะครับอันนี้เรามาดูกันวิธีการใส่ win ที่ถูกต้องสคริปต์ของคะแนนเนี่ยเราใส่ไว้ที่ไหน เราไม่ได้ใส่ไว้ที่ตัวหนังสือนะครับ เราใส่ที่ point handle ไงจำได้ไหม point handle เห็นไหม point handle นะครับ point handle นะครับ เราจะลากเฉพาะ place item นะครับ place item นะครับ เอ้ยไม่ใช่ dark item สิdark item นะครับ ตัวพวกนี้ dark item นะครับ ตัวที่ทำคะแนนได้ก็คือมีอยู่ 2 ตัว alphabet เป็นตัวหนังสือ2ตัว ส่วนอีก 3 ตัวไม่มีคะแนนนะครับ ลากไปถูกตำแหน่งก็ไม่ได้คะแนน ไอตัวที่มีคะแนนก็ให้มันอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ dark item ส่วนไอตัวที่มันไม่มีคะแนน J K Y เอาออกมา ลากเอาออกมาอยู่ด้านนอกซะนะครับ เอาออกมาอยู่ข้างนอกครับ แล้วก็ไอ้ dark item เนี่ยนะครับ dark item มันก็เหลือแต่ R กับ S นะครับ เหลือแต่ R กับ S นะครับ แล้วลองกด play ดูอีกรอบหนึ่ง ตำแหน่งถ้ามันถูกต้อง R กับ S มันจะได้คะแนนโอเคนะเดี๋ยวลองดูนะครับ S O R S E ตึงเห็นไหมครับ สุดยอดน้องเก่งมากเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเพราะว่ามันจะ count point เนี่ยฮะสิ่งที่ถูกต้องตามตำแหน่ง R กับ S เท่านั้น ถึงจะคิดเป็น 1 คะแนน 2 คะแนน แล้วเมื่อสคริปต์ที่เราเขียนไว้ว่าถ้าสคริปต์อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ครบตำแหน่ง2ตำแหน่งก็ได้คะแนนถูกต้อง มันก็เลยขึ้นอันนี้ขึ้นมา enable ขึ้นมานะครับ อันนี้คือการต่อยอดจากเกม Puzzle Game ที่มันเป็นเกมสติกเกอร์ที่ Drag and Drop จิงโจ้สิงโต โดยใช้สคริปต์เดิมนะอาจารย์ไม่ได้แก้สคริปต์เลยแค่เปลี่ยน sprite อย่างเดียว เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นภาพเป็นจากภาพเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับโอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็มาส่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะนัดเวลาส่งอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดมีเวลาไปทำในห้องคอมพิวเตอร์เราก็อาจารย์ก็จะค่อยๆทำไปทีละ step นะครับ ถ้าใครทำได้แล้วก็ดูวิดีโอตัวนี้แล้วก็ทำไปนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับขอบคุณมากครับ